วันนี้พามาร้าน Tensai Yakiniku & Shabu ที่นี่มีทั้งชาบูและปิ้งย่างนะครับ มีหลายเมนูหลายราคาให้ได้เลือกกันนะครับ Tensai Yakiniku & Shabu นั้นมี สอง สาขานะครับ ที่พาซิโอกาญจนาภิเษกและที่เดอะโฟร์ท พุทธมณฑลสาย สี่ ครับ เลือกเซตเลือกเมนูกันเสร็จแล้ว ก็มาปรุงน้ำจิ้มกันเลยครับ ที่นี่มีสูตรปรุงน้ำจิ้มให้เลยนะครับ เราก็ปรุงตามสูตรบอกเลยว่ารสชาติดีมาก และยังมีเคาน์เตอร์อาหารต่างๆ ให้เลือกตักเลือกกินอย่างจุใจ ปลาดอลลี่นึ่งมะนาวนี่บอกเลยว่าอร่อยจริงครับ และยังมีอาหารทานเล่นอีกเพียบ อิ่มอร่อยไปกับหมู ไก่ เนื้อ ระดับพรีเมียม ซีฟู้ดเหมือนยกทะเลมาให้ถึงที่ร้านเลยนะครับ ของหวานและผลไม้ก็ไม่น้อยหน้านะครับ มาที่นี่บอกเลยครับว่าคุ้มจริง คุณภาพอาหารดีรสชาติอร่อย คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปอย่างแน่นอน ใครที่ชอบไอศครีมของที่นี่ใช้ของวอลครับ ตักกันได้ไม่อั้น ตักกันได้แบบจุใจ และที่ผมชอบมาก คือไอศกรีมนมฮอกไกโด มีรสนมฮอกไกโด รสชาเขียวและแบบ two-tone ครับ เครื่องดื่มก็เลือกกันได้เลยนะครับ มีทั้งน้ำหวาน น้ำผลไม้ และน้ำอัดลมครับ และยังมีขนมหวานและผลไม้อีกด้วยนะครับ ร้านนี้บอกเลยว่าจัดเต็ม แต่ที่ถูกใจมากอีกอย่างครับ ที่นี่มีชานมไต้หวันและมีไข่มุกให้เติมได้แบบไม่อั้น อาหารอร่อยคุณภาพดีและยังมีของหวานระดับนี้บอกเลยว่าเจริญอาหารแบบสุดๆ บรรยากาศร้านสะอาดน่านั่ง ไม่อึดอัดหรือแออัดมากจนเกินไป แอร์เย็นฉ่ำ มีเพลงเพราะๆ เปิดฟังอยู่ตลอดครับ พนักงานบริการดีมากครับ ที่สำคัญที่นี่อาหารออกเร็ว สแกนสั่งไปได้ไม่เท่าไหร่แป๊บเดียวมาส่งถึงโต๊ะแล้วครับ เซตที่ผมเลือกในวันนี้คือ สองเก้าเก้า บวก ราคานี้ยังไม่รวมน้ำ refill ภาษีมูลค่าเพิ่มและ service charge นะครับ ถ่ายคลิปรีวิวไปไม่ทันไร อาหารก็มาเสิร์ฟถึงโต๊ะแล้วครับ เซตที่เลือกไว้มีกุ้งดอง เป็ดย่าง เนื้อนุ่มๆ เด้งๆ อร่อยมากครับ ตำไหลบัวกุ้งสดที่นี่ก็รสชาติดีไม่น้อยครับ ไข่หวานปูอัด สั่งได้ไม่อั้นจริงๆครับ ซีฟู้ดของที่นี่มาแบบจัดเต็มไม่มีกั๊ก มีเนื้อปลากระพงด้วยนะครับ กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่อยู่ไม่น้อยเลยครับ กุ้งขาวแกะเปลือก ราคานี้บอกเลยว่าคุ้มๆ ส่วนน้ำซุปเลือกได้สองน้ำนะครับ แต่ที่ผมเลือกมามีน้ำต้มซุปกระดูกหมู และน้ำซุปต้มยำครับ มาทานร้านนี้ครั้งแรกบอกเลยว่าประทับใจมากครับ อาหารตรงปกแบบทุกอย่าง สำหรับผมมองว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ อาหารน่ากินกันไหมล่ะครับ ส่วนน้ำจิ้มที่ปรุงตามสูตรก็อร่อยมากเลยครับ หรือใครจะชอบรสชาติแบบไหนก็ลองปรุงกันนะครับ และยังมีน้ำจิ้มของทางร้าน นี่ก็รสชาติดีไม่แพ้กันครับ ใครที่ชอบของหวาน ขนมหรืออาหารทานเล่นรวมไปถึงผลไม้ ก็สามารถไปหยิบไปตักกันได้นะครับ ไอศครีม soft serve ของที่นี่บอกเลยว่าเนื้อนุ่มละมุนหวานเจี๊ยบ ยังไม่พอต่อด้วยไอศครีมวอล อาหารดีมีคุณภาพคุ้มราคาขนาดนี้ ใครที่ผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับ